สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในคลิปนี้ครับมาแนะนำเป็นลำโพง บลูทูธนะครับที่มีนาฬิกานะครับ แล้วมีนาฬิกาปลุกในตัวด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ที่เปิดเครื่องก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็มีไฟ RGB เราสามารถเปลี่ยนไฟได้ครับ โดยการกดปุ่มเปิดนี่แหละ แต่กดทีเดียวแล้วปล่อย นี่นะครับ เปลี่ยนไฟได้ นะครับ ตัวนี้มีนาฬิกาเห็นไหมครับ นาฬิกานี่ตรงนะครับ ตอนนี้6โมงเช้านะครับ6โมง2นาที นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ เป็นแบบจับเวลานาฬิกาปลุก แล้วก็มี เล่นเพลงนะครับ เพลงก่อนหน้านี้ เพลงถัดไป จับเวลานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมีพอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตนะครับ เป็นแบบ Type C อันนี้ใส่ micro SD card นะครับ แล้วก็ USB นะครับ USB ตัวนี้เป็น AUX นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ ต่อ 3.5 ได้ พูดง่ายพอร์ตเชื่อมต่อมีครบเลย นะครับ ครบเลย นี่สวยงามนะครับ อันนี้ตั้งให้ดู นี่ตั้ง แล้วก็เอามือถือเนี่ยมาวางตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ชาร์จไร้สายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ซื้อมาเนี่ยเอามา ฟังเพลง นะครับ เอามาตั้งสวยๆนะครับ ราคานี้ก็ไม่แพง สามารถสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ